สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแคทมี่ channel ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านพักนะคะ บ้านพักในกรุงเทพนี่แหละพี่น้องค่ะ ตอนนี้เรากำลังขนของขึ้นรถนะคะ กำลังขนของขึ้นรถจะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ห้าง CK ปลวกแดงวันนี้มาในชุดเอาใจเจ้าของห้าง เอาใจเจ้าภาพนะคะ CK CK สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาเป็นเวลาจะบ่าย 2แล้วหิวข้าวแห้ง หิวข้าวแห้งบ่ทันได้กินข้าวนะคะ เดี๋ยว อันพอดีมันมีร้านข้าวโพดอบเนยกับร้านเฉาก๊วยขายอยู่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปกินบนรถด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ทักทายกันพี่น้องคะย่ำบ่ายๆจะบ่าย 2แล้วนะคะพันได้กินข้าวเช้าเลยหิว ก็ตอนนี้เดินทางไปกับแพรวพราวกับแม่ปอนะคะ กับนุชซี่เป็นคนขับรถแล้วก็แพรรี่ นะคะ ส่วนผู้ใหญ่บ้าน นั่งมิธุระไปตึกแกรมมี่นะคะ ไปคุยงานอยู่ตึกแกรมมี่ก็เลยไปคนละขั้น จะสิไปพ้อกันอยู่ ปลวกแดงระยองห้าง CK เย็นนี้นะคะ เริ่ม 18 นาฬิกาตรงแล้วพี่น้องไปหาทุ่มมาพอผีเด้ 18 นาฬิกาแสงทองฟินแลนด์เต็มวงนะคะวันนี้มีศิลปินหลายคนเลย แสงทองฟินแลนด์เล่นวงแรก วงที่ 2 อาจารย์ไข่มาริฮอนน่าวงที่ 3 ก็เป็นนุกปายกับเต้ตระกูลต่อจากบ้านสิงห์มิวสิกนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพา เพิ่นกำลังอัน ขนของขึ้นรถนุชซีกำลังจัดของเดี๋ยวแคทมีไปเตือนเฉาก๊วยนมสด ก่อน อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วพี่น้องค่ะ เอาไม่อยู่ กินข้าวกันพี่น้องกินข้าวอยู่ปั๊มปตทหน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง ปั๊มปตทแต่ไม่มีเซเว่นนะคะ เป็นเจฟฟี่นะคะ ลำลูกกา โอ้ พี่ๆกู้ภัยจะไปไหนนะ หยุดอีหลีเตี่ย กินข้าวนะคะ หยุด1 วัน หยุดกับหยุดมือเข้ามากินนะสู ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนร้านอาหารกันแล้วเพราะว่าเขาอัน บางหันเขาไปในร้านซาบูไม่ไหวพี่น้องเพราะว่าเขาฟาว นะคะเขาเปลี่ยนกัน กินมาเป็น ข้าวตักอาหารแกงปักใต้ลอยจังหู้
จะมีไข่เค็มดาว แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวเทโพปลาเค็ม
กินยังก็กิน ไม่มาเหรอ ถ้าได้ก็กิน นี่ดิ
ลูกผมแน่
ขายดีคักนะ สั่งอ่ะเป็นบอ เราขอกินเกาลัดหน่อยนะ เกาลัด หิวใส่ปากก่อน
ว่า สตาร์ทรถเลยบ่
สตาร์ทรถก็โดนดอก
สตาร์ทรถไว้ กินข้าวแกงกันนะคะข้าวแกงกับเบิร์ดพี่น้องเอียงกับเบิร์ด
วันนี้ก็คุณแม่ก็บอกว่าเที่ยงครึ่งค่ะออกเดินทางประมาณวันนี้นะคะ
จ้า เที่ยงครึ่งออกเดินทางประมาณวันนี้แต่ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
บ่ายสองค่ะ
เปิดในเพลิ
ไม่ต้องนะครับเป็นปกติค่ะเพราะว่าก็ต้องแบบว่ายังไงวะก็ต้องนัดแบบเผื่อคุณแม่อยู่แล้วนะคะ เจ้ามือเจ้าเลยเอามีฝันก็น่าคืนนี้โทษนะแบบว่า เราว่าสิไปหาโมก
กินข้าวแกงปักใส่กับขายดีพี่น้องเอ้ย อิหยังกับเบิร์ดอิหยังแนวกินกับว่ามีประเทศไทย กินเหล็ดก่อน กินข้าวอาหารปักใต้กันนะคะ เขาลาดแกงอยู่หน้าปากซอยแหละพี่น้องอยู่บ่ห่างจากปั๊มบ่หันเขาปั๊มน้ำมันละมันบ่มีแนวกิน สิไปกินชาบูก็สิโดนนั่นนะ
โดน
โดนแท้แน่นอน แต่ว่าแอร์เย็นๆเนาะ
เย็นหลัง
น้ำพริกกะปิหนูหมดขอเพิ่มได้บัดตีอันนี้แกงเหลืองแกงหน่อไม้แกง เขาจะมีผักแถมให้อยู่แล้วนะคะถ้าเป็นร้านอาหารปักใต้เขาจะมีผักสดแล้วก็น้ำพริกแถมให้
คือไปอยู่ภาคใต้เนาะก็เลยรู้
ตุย
มาแล้วหนึ่งดอก
แกงแล้วหนึ่งดอกมีน้ำมีอันนี้ได้ด้วยนะคะสิ่งที่เราต้องการนะคะ พริกน้ำปลา
ปลา
อยู่กับแพรรี่ แฟนคลับถามหาแฟนคลับเป็นห่วงว่าแพรรี่เจ็บคิงบ่เมื่อคืนว่าซั่น
บ่ไหน โจมันเรียนหนีบ่เพื่อน
อ๋อมีแค่นี้หรอ
ยังบ่ นี่ รวมดาวสาวฟอกไต มันมีปลาทอดอยู่ด้วยเนี่ยหัวเขาขายบ่
ปลาดุก
กินปลาดุก
นี่บอกกัน
ทอด กับปลาทู
ไม่อยากดูแต่มันเก่า
ฮ้อนอีหลีเด้อ ประเทศไทยให้ฮ้อนทุกมื้อ อีหลี
ก็จังว่าอยู่เชียงใหม่มันไฟไหม้ตัวอยู่ลำพูนน่ะ
นั่น
มันร้อนหลาย เขาเสมอ ว้าว
สวยอ่ะ
ไข่เค็มดาว
ผู้ละอัน
กูเลยอ่ะ
ก็ดิ
เอาเพื่อน
ก็นี่ค่ะ
ดิ
อ๋อ
ไม่แม่เตรียมมาพ่อกับแม่
ใครใคร
โอ้ ก็ว่าอยู่มันคือสิมีไข่
ไข่เตรียมชัยยา
สวัสดีค่ะ
เออไอ้นั่นน่ะที่มันว่าไอ้ตัดโฟมหรือว่าเฮ็ดเป็นป้ายคือกันบ่
ค่ะเป็นเบอร์ติดต่องานค่ะ
เอาคือบ่เฮ็ดให้โฟม
อืม คือตอนนี้ก็ล็อกคิวให้
บ่
เจ้าภาพอีกคนนึงอะค่ะ
เฮ็ดท่านบ่
แต่เขายังไม่โอนมัดจำค่ะ
เออเออแต่มื้ออื่นก็ได้อยู่ จ้าจ้า
ต้องรอที่ไหนคะ อีซูซุเพชรบูรณ์
วันนี้แหละ
เอาแบบโฟม
จะเอาเป็นรับเชิญหรือว่าเป็นวงค่ะ
ตัดโฟมตัดโฟม จ้า เอามาไม่กี่ใบ
ถ้าเป็นเต็มวง
อ่าใช่
180,000
แสน 180,000ค่ะ180,000นะคะถ้าเต็มวง รวมทุกอย่างนะคะ ค่ะถ้าเป็นเต็มวงใช่ค่ะถ้าเป็นรับเชิญ
วันที่เท่าไหร่
ก็ถามไปราคาแล้ว ถ้าเป็นรับเชิญ
200,000 100,000 สอง
ค่ะ100,000ค่ะ100,000ค่ะ ค่ะถ้าเป็นรับเชิญ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดี ทุกคนเขาออกเพลงแล้วบอด
มันอยู่แล้ว
10 เมษา
กูสิแม่สาวบ่เนี่ย
เขาเสนอที่ประชุมก่อนเขาว่ามันเป็นงานอีซูซุบอลว่าเขาจะเอาบ่ เอาอีซูซุ
มันขนาดอีซูซูเนี่ยบอกดีบอกว่า
จ้า
ตอนนี้ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
150 กิโล2 ชั่วโมงครึ่ง
กับแม่ปอนั่งหน้าเป็นแอร์โฮสเตสวันนี้นะคะ
เป็นเพื่อนพี่โนตซี่ค่ะ
แสบที่เด็ดละแม่มันปอกให้เลยเนาะ
เออเกาลัดแซ่บ
มันมาตอกปอกเอง
แต่อาจจะมันจะแฉะๆนิดนึงแต่ว่าก็อร่อย
มันมาจากจีนนะมันมาไกลมากแต่มันก็ขาย20 บาทนะก็โออยู่นะ
5 บาทบ่นั่น
9 บาทละ25
จ้า 25
อืม
ถือกูได้ล่ะ
กระซ้ำมันล่ะ อยู่กับแม่นะคะแม่อยู่กับแม่นะคะ
ยิ้มแขวอยู่ค่ะ
<laughs> ขวมเลย
กูยังกลมไม่เห็นเอาแต่ในหลาน เขาไม่เห็นแค่ภาพคือก็สิงกงก็สิเสียหัวเนาะ
คุณแม่ มากินร้านอาหารปักใต้คุณแม่ว่าไม่ส่วงมาสั่นมันเป็นข้าวเจ้าแล้วก็คุณแม่ก็อยากจ้ำข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
อีหลีฉันอยากกินเจลไปเลยเอ้ยกูศูนย์
แม่นมามีข้าวเหนียวกับปิ้งปลาหมึกแพ้วๆก็อยู่เลยเด้พี่น้องไปงานนี่
อีหลีเมื่อนั้นเอลงอันสตอรี่หรือว่าลงอีหยังว่าอัน
อีนี่มากินปลาหมึกแห้ง
ทอดปลาหมึกแห้งกับข้าวเหนียวห่อนๆนั่นอุ้ยจนมากูยังกำลังหิวข้าวคือสิ
ฉันคือกัน
คือสิกลมกล่อมดีเนาะฉันดอก
เวลาไปหมอลำคือกันนั่นแต่เธอเห็นมาการฉันมันไปปิ้งปลาหมึกปิ้งปลาหมึกไปแบบนี้
สาวปลาหมึกบ่
ปลาอีฮื้อ
นะ เออไปยืดก็ข้าวเหนียวอ่อนๆอุ้ยฉ่ำ
สาวปลาอีฮือ
มื้อนั้นเด้มื้อไหนที่อยู่ประค่ำมันมื้อที่อยู่บ้านแถวบ้านหนิงหนาบอด มึงกินอยู่มื้อน่ะ
มันสิมีบ่สูไปปวกแดงระยองนี่มันสิ
นี่ไประยองเนี่ยจะไปซื้อไปอยู่นี่
กูก็ว่าสิไปซื้อปลาหวานฝากแม่กูอยู่กับปลาหมึก แล้วมากิน
กินข้าววันเลย
แต่ว่ามันสิมีอยู่บ่หน่อยอยู่เฮาไปห่างได้หน่อย
แม่นเป็นตลาดที่ทาง
มัน
บ่ ที่มึงพากูไปจืด
ข้างหานเป็นตลาดเลิศตลาดเลิศอยู่หันน่ะหลายแนวกิน
ตะกี้ที่เฮาไปจืดของแม่นบ่ตอนนั้นกูไปซื้อน้ำหอมกูจำได้อยู่ไปน้ำมึงแหละ
ไปเฮาก็ไปกูไปแก้แค้น
ไปไป
กูจะไปกินแก้แค้นกูบ่สวง ช่วยด้วย
ก็ตอนนั้นพี่ใต้เอานั้นมาให้แม่นบ่อันเฮาไปกินอยู่ซีฟู้ดอยู่ใน ห้างกันนะจำได้ ห้าง CK กินจนสิหากกูข้านออกมาหาขวด
จะสิเหี้ยออก พี่ใต้ไปเมื่อใดในบ่อน
แล้วก็เคลียร์โทรศัพท์ของช้อปปิ้งแบบเยอะแยะเบิกเงินให้เด้อหัวหน้าเด้อ
ฮัลโหล
เออ
เอา
ฮัลโหล ฮัลโหล
กระซังกูจ่ายลูกน้องเบิดแล้วเหลืองานหนึงเมื่อคืนนี่แพรลีนบ่นุชบ่เล่นบวกแพรลีนบ่เมื่อคืน
งานที่บอลนู้นคิดบ่แล้วบอล
ฮอดมื้ออื่นหรอก
ไม่งานเมื่อคืนงานเมื่อ
เอาบวกแล้วมันบ่
ยก
คืน
บอลทั้งสองงานงานมือหนึ่งก็มืองานมือหนึ่งก็มือขึ้นนี่
อ๋อโอเค
ยกเป็นเงินเก็บไปแล้วแค่นี้บ่เก็บ
โอ้แพรลีนด้วยแล้วบ่เอาค่าตั๋วประสันพี่น้อง
คน
แล้วของใครได้บอล
ละนาย คนละนายบอดเมื่อนั้นโอนเงินค่าตัวให้กูฟงไปบัญชีสะสมผุดอีก60 ปีกู60 ปีอีห่ามึงก็ยังสิเบิกได้กูเปลี่ยนบัญชีนั้นเป็นบัญชีฝากกันตลอดกาลและนานเทินแล้วนะ ฝาก30 ปีกู6อายุ58พุ่น
แกจะสิลงวันที่ไม่กูตีแล้วกูก็จำบ่ได้แล้วสู
ได้
รู้แล้วได้ไปเฮ็ดใจแบบนี้
ก่อนได้เล่นไปสถานีตำรวจพี่น้องว่าแพ้ผ้าโอนเงินผิด แต่ไปเฮ็ดธุรกรรมแบบอันแจ้งความเปิดบัญชีมัน
กับโซลยาพรมป้องเนาะกูเห็นแล้วกูก็โอนเลยแหละเนาะ
ฟาดแม่มันโดนปฏิกูก็ว่าเอ้ยนี่โอนมาแล้วกูบ่ทันเปิดเบิ่งดอกสลิปกูว่าเปิดไปจังไหนจังแบงคอกไทยแลนด์ธนาคารว่าซั่นว่า30 ปีคุณถึงจะเบิกได้นะว่าซั่นโอ้ย
ถ้าไม่ยืนมึงก็ไม่ได้ใช้
กันตาย50 ปีก็บ่ได้ใส่แล้วจ้า เออ
เพื่อนกับบ่นี่ดอกเพื่อนกับสิเดร่ำรวยแล้วล่ะเพื่อนกับสิมีเป็นคุณนายแล้ว
เอาเพียงต้องฝากไว้แล้วเหรอจะแก
ฝากบัญชีอันมันมีบัญชีอัน ปิดง่ายหนูฝาก
บัญชีฝากกันฝากประจำฝากอะไรนะ
เออฝากประจำอ่ะนะ
เออ
ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ
ใส่วีเลยมาล่ำโมเลย
เฮ็ดให้หยังมันเมีย
เอามันบ่มีไอ้ดอกเขามีหน้าที่ล่ำ
มึงคุ้มหางเครื่องเองเด้อ
อีแม่น่ะดิ
ฮะ
ไปงานนำอยู่
ไม่จบ
ตอนนี้เราอยู่ทางไปชลบุรีเราจะถึงชลบุรีแล้วนะคะ อยู่เกาะกลางโอเอซิส
ข้างล่างสีอยู่
อยู่ตรงที่มีของฝากมีร้านอาหารเยอะๆเนี่ยนะคะ
อยากว่า
เรียกว่าโอเอซิสซาลูกสิ้น
เดี๋ยวกลับมา
นุชซี่อยากไปสตาร์บัคมา
บัว ของน้ำเมื่อก่อน
ใส่ห้องน้ำ
น้ำไม่มี
อยู่ในนี่ก็มีตัว จังวะมีเว้ย มีห้องน้ำอยู่อเมซอนอีกแล้ว จากไหนกับบนี้จากอเมซอน สาวก็สิไปสตาร์บัคก็ได้อยู่อเมซอน
เอาเจ้าช่างเราเขาคอยลิ้นจีกัน
แบ็ค เอากระสั่งให้แน่เสียท้ายคลิป
บัวเจ้าช่างเคยไปของน้ำ
อุ้ย ตอนนี้เรานั่งอยู่ในอเมซอนนะคะ ว่าจะนอกใจไปสตาร์บัคหมูกับว่ากินน้ำ เพราะอย่างนี้ไปสตาร์บัคพ่อได้อันซื้อแก้วนึงแล้วก็อัน ซื้อแก้วไว้อะนะเอาแก้วไว้แล้วเนี่ยก็ถ่ายรูป <laughs> เออย่ามไปกินหยังกับซื้อกาแฟซาบะกะเทใส่แก้วสตาร์บัคอะไรอย่างงี้เนาะ สัว ตอนนี้อยู่ที่โอเอซิสนะคะ อยู่เกาะกลางนี่แหละ จะเข้าชลบุรีนะคะ หอยความเก่าความหลัง จอดซื้อ กาแฟเหมือนเดิม black coffee น้ำผึ้งมะนาว ส่วนของแพรรี่ black coffee ส่วนนุชซี่น้ำลิ้นจี่ปั่น แพรวพาไม่กินแพรวพาคุยงานอยู่เมื่อสักครู่ ถามว่าจะกินหยังว่าสันโบกมือบ่อยๆบ่กิน ขณะนี้เราได้แล้วนะคะ มาตรฐานมาตรฐานนี่
ตัวเลยกัน
ห่อนขึ้นมานี่
ต้องรอก่อนครับ
นุชซี่กินอ้อยอีกแล้ว
ลิ้นจี
อินจี
ใจดี
เขาอยู่นี่เต็มอยู่สู
เออเขาชอบบอก
ย่างไปยังบันแดดนั่นบ่กินบ่
ไม่อยากบ่ได้
นี่ปอบบ่กินเสย
ถามไม่อยู่แล้วเปล่าเนาะ
แม่แพ้วคือบ่กินบ่
ถามไม่
คุยงาน
ฮะ โอ้โอ้อ๋อจ้าจ้า
นั่งคุยงานพี่น้อง แต่มาแล้ว
จ้า
ค่ะตอนนี้เราเดินทางกันต่อแล้วนะคะก็จะถึงงานแล้วนะคะอีกประมาณกี่กิโลแม่นุช
อีก50
อีก50กิโลนะคะถึงเวทีประมาณ5 โมงเย็นโดยประมาณนะคะก็จะ
ที่พักเข้ามาก็150 โล
จากที่พักมา150โลนะคะแล้วเราแวะกินข้าวก่อนด้วยเนาะ นะจ๊ะนะจ๊ะจะได้เจอกันที่งานได้พี่น้องค่ะเวลา 18 นาฬิกาจุด0 น standby หน้าจอได้เลยนะคะสำหรับใครที่ซื้อตั๋วจองบัตรแล้วนะคะหรือผู้ใดที่ไปหาอยู่งานกะเจอกัน 18 นาฬิกาแสงทองฟินแลนด์เต็มวงนะคะ เจอกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ด้วยนะคะเข้ามาเบิ่ง1วิวก็ดีใจแล้วพี่น้องจ้าจุ๊บจ้าจุ๊บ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 บ๊ายบาย